สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนค่ะ มาเด้อพี่น้องกินก๋วยจั๊บ ทำเอง เฮ็ดเองเด้อค่ะมื้อนี้ ใส่ข้าวอ่าใส่บักพริก พริกผงเพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยค่ะ มาเด้อพี่น้องกินก๋วยจั๊บมาเด้อมาเด้อแซ่บๆค่ะอยู่ไร่อยู่นา แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง กับสาวโบค่ะ แซ่บแซ่บซิมก่อน อืม อืม แซ่บแซ่บฮ้อนๆ เหนียวนุ่ม ใส่ข้าวไก่พร้อมหมูยอ พร้อม อืม ขออนุญาตใช้มือด้วยค่ะ อืม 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 เหนียวนุ่ม หมูยอ อืม ใส่ผักคะน้าพร้อมพี่น้อง ผักคะน้าอยู่สวนนี่แหละค่ะ ผักคะน้าก็ปลูกเองนะคะ อืม อันนี้คือเนื้อไก่ อืม หมูยอแท้ๆนะคะ หมูยออุบล ซื้ออยู่พิบูล แซ่บ อืม สดร้อนๆนำกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ สดร้อนๆด้วยกันนะคะ อืม ผักคะน้าอ่อนๆหวานๆ อืม อืม เสาพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ